รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็เหน็บหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
ครีมย้อมผมออดัส
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวง
เส้นทางจะไปถึงฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป ขอเพียงให้เริ่มออกเดินทางก็เพียงพอแล้วครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับ วันนี้ยังคงอยู่กับผมครับพลอยเพชรจันทร์ศิรินั่นเองครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะมาพูดคุยแล้วก็มาแนะนำนะครับแนวทางในการบริหารการใช้จ่ายเงินนะครับให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับ นั่นก็คืออาจารย์จักรพงษ์เมธพันธ์นั่นเอง แต่ว่าวันนี้เรื่องราวที่จะเล่าจะเป็นอย่างไรจะเป็นแบบไหนนั้นนะครับ ตามผมไปพบกับเขาเลยดีกว่านะครับ คุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับเทปก็ได้อยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะครับ ซึ่งท่านเนี่ยนะครับเป็นบุคคลที่น่าสนใจมากๆเลย ที่เราจะมาปรึกษาในเรื่องของการใช้เงินกัน ใช้เงินอย่างไรให้เกิดประโยชน์ ใช้เงินอย่างไรให้รวยได้นะครับ ผมวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับ อาจารย์จักรพงษ์เมธพันธ์นะครับหรือว่าโค้ชหนุ่มนั่นเองครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โค้ชหนุ่มครับขออนุญาตเรียกชื่อนี้เลยนะครับผมเพราะว่าอาจารย์จักรพงษ์นี่ก็เป็นโค้ชด้วย
ครับ ได้ครับ ครับ
นะครับผมมีการพูดคุยในเรื่องของการเงินที่เขาบอกว่าติด top ของประเทศเลย
ออกครับผม
ใช่ไหมครับทีนี้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยคงอยากจะทราบว่าประวัติของโค้ชหนุ่มเนี่ยเป็นมาอย่างไรบ้าง
ครับ
เชิญแนะนำตัวเองเลยครับ
ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยก็ไม่ได้เรียนมาทางการเงินนะครับก็จบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ครับ อ๋อเด็กจุฬา
ครับก็ เป็นเรียกว่ามาเป็น pattern เลยนะครับก็คือตั้งใจเรียนเรียนเก่งแล้วก็มาเป็นเรียนวิศวะนะครับเพราะสมัยนั้นก็เรายังไม่รู้ว่าตัวเองเราชอบอะไร
ครับ อ๋อ ครับผม
นะครับก็เรียนเหมือนเด็กทั่วๆไปว่าถ้าเกิดเก่งคณิตศาสตร์เก่งฟิสิกส์ก็ต้องเรียนแบบนี้นะครับแล้วก็พอเรียนไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็ตอนเรียนจบ
อืม ครับ
นะครับก็เกิดวิกฤตที่บ้านนิดนึง
อ๋อ
ก็คือว่าช่วงนั้นจบตอนปี 2540 พอดี
ครับผม
นะครับก็เป็นวิกฤตต้มยำกุ้ง
อ๋อ
นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาช่วยบริหารธุรกิจที่บ้าน
ครับ
ซึ่งตอนนั้นก็ต้องบอกว่าใกล้ล้มละลายแล้วเป็นหนี้อยู่ประมาณเกือบ20 ล้าน
ครับ
นะครับแล้วพอเราเข้ามาจับเรื่องเงินเนี่ยนะครับด้วยความที่เราคิดว่าเราเป็นคนเก่งนะเรียนสาขาที่
อืม ครับ
เก่งคำนวณนะครับรู้เรื่องตัวเลขเป็นอย่างดีแต่พอมาทำเรื่องตัวเลขจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ไม่ทราบเรื่องพวกนี้เลย
ใช่ครับแล้วก็เป็นที่มาว่าต้องมาเริ่มเรียนเรื่องของการเงินกันใหม่
ครับ ครับ
ตอนที่เรียนจบแก้ปัญหาที่บ้านนะครับ
ครับ
เริ่มศึกษาทีละนิดแก้ไปทีละหน่อยนะครับผิดบ้างมั่วบ้างนะครับแล้วก็ลองผิดลองถูกมาเยอะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเราแก้ปัญหาของเราได้
ครับผม อืม
นะครับพอแก้ปัญหาของเราได้เนี่ยในระหว่างทางก็จะมีคนที่เรียกว่ารู้จักกันนะครับเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนของเพื่อนนะครับเขามีปัญหาเรื่องการเงินโดยเฉพาะปัญหาใหญ่ของคนไทยคือเรื่องหนี้เนี่ย
<laughs> เยอะเลยทีเดียว
นะครับ เขาก็มาปรึกษาเรา
ครับ อ๋อ
ด้วยความที่เราก็คิดว่าเรารู้
ครับ
นะครับเรารู้วิธีแก้เรารู้วิธีการจัดการเราก็บอกเล่าเข้าไปตามปกติไม่ได้คิดอะไร
อืม ครับเหมือนคนปรึกษากัน
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้พอเราให้คำปรึกษามากเข้าเนี่ยมันเหมือนกับเราก็มีทักษะเพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
จากคนที่คิดว่าแค่บอกไปธรรมดาจากนั้นเราเริ่มเข้าอกเข้าใจคนที่เขามีปัญหาแล้วว่า
อ่า ครับ
คนคนนี้มีปัญหาระดับนี้ต้องแก้แบบไหนต้องบอกวิธีไหนอย่างไรนะครับ
ครับ เหมือนชั่วโมงบินเราสูงขึ้น
ใช่ครับจนมันเริ่มบอกปากต่อปาก
อืม ครับ
ทีนี้เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอีกก็มากันนะครับทีนี้ก็มีคำถามมาเราก็เลยเปิดเป็น
อืม อืม
ชมรมหนึ่งขึ้นมาในสมัยนั้นเนี่ยนะครับผมตั้งชื่อว่าเป็นชมรมพ่อรวยสอนลูกแห่งประเทศไทย
ครับ โอ้โหชื่อเท่มาก
มาจากหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับถ้าเกิดใครเคยได้ยินชื่อหนังสือนี้คือผมเป็นทีมงานที่แปลหนังสือนี้ด้วยนะครับแล้วก็เลยคิดว่าเราจัดชมรมนี้ขึ้นมาละกันเพื่อให้ความรู้ด้านการเงิน
อ๋อครับผม อ๋อครับผม ครับ
เพราะว่าเวลาเราตอบไปตอบมาเนี่ยมันเริ่มซ้ำคำถามเดิมๆมันจะหนีไม่พ้นไม่กี่เรื่อง
ครับ ครับ
หนี้ วางแผนเกษียณ
อ่า
การจัดการความเสี่ยงลงทุนยังไงให้มันรวย
ครับ อ่าอ่า
คำถามมันจะวนอยู่แค่ตรงนั้นเอง
ครับผม
เราก็เลยเปิดเป็นชมรมขึ้นมามีทีมงาน
อืม
นะครับแล้วก็ไปไปมาๆก็เริ่มไปกันใหญ่แล้วพอมีชมรมปุ๊บ
มันโตขึ้น
โตขึ้นฮะทาง C1 ก็ติดต่อมาว่าทำไมไม่เขียนหนังสือ
อ่า
ทำไมฮะแล้วก็มีหนังสือพิมพ์มาติดต่อให้เขียนคอลัมน์
ครับผม โอ้ดีเลย
ก็มันก็เหมือนกับจับพลัดจับผลูฮะแล้วก็มาทางนี้มาตลอดเลยทีนี้ก็เริ่มเขียนคอลัมน์เป็นประจำมีงานเขียนออกมา
<laughs> ครับ อ่าอ่าอ่า ครับ อืม
จากนั้นก็เริ่มเดินสายบรรยายแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหถ้าไปบรรยายทุกที่ก็ไม่ไหว
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่างั้นอัดวิดีโอก็ผมก็เลยทำเป็นช่อง YouTube Channel
ทำของตัวเองเลยนะฮะอ๋อ
ใช่ทำเองเนี่ยแหละฮะแล้วก็อัดเพราะว่าเดี๋ยวมาก็ถามเรื่องเดิมถามเรื่องเดิมแล้วก็เลยแบบทำเป็น
ครับครับ
YouTube Channel ไปเลย
ดีกว่า
ครับแล้วไปไปมาๆก็สุดท้ายก็เหมือนกับ สถาปนาตัวเองเลยว่าเอาละไหนๆก็ไหนๆละเราก็เป็น
ครับ อืม
Money Coach ละกัน
ครับผม
นะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาให้ความรู้ทางด้านการเงินนะครับแต่ผมแบ่งเลเวลความต่างไว้นิดนึงก็คือว่าถ้าเป็นที่ปรึกษาการเงินเนี่ย
อืม ครับ
เวลาเรามีปัญหาเนี่ยเราเดินไปคุยกับเขาเนี่ยเขาจะให้คำตอบเราเลย
ครับ
อย่างเช่นบอกว่ามีเงินเท่านี้จะลงทุนอะไรดีเขาก็อาจจะให้คำแนะนำ1
อื ม
2 3 4เลย
ครับ
ซึ่ง ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมมองว่าเงินเนี่ยมันอยู่กับเราตลอดชีวิต
โอ้ถูกต้องเลย
นะเกิดก็ใช้ตายก็ต้องใช้
ครับ มันต้องใช้หมด <laughs> ครับ
ใช่ ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะถ้าเราให้คำตอบเนี่ยเขาก็ต้องถามไปเรื่อยๆ
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วถ้าแย่หน่อยก็คือเขาไปถามเจอคนซึ่ง อาจจะเป็นคนที่นิสัยไม่ดีเป็นคนโกงถูกไหมฮะ
อืม
ก็อาจจะแนะนำเขาไปสู่
ผิดทางได้
ใช่ผิดทางแล้วบางที
มีสิทธิ์หมดตัวได้อีกครับผม
ใช่อาจจะหลอกลวงเขาได้ด้วย
ครับผม
ผมก็เลยเรียกตัวเองว่าโค้ชเพราะว่าเราสอนกระบวนการคิดเกี่ยวกับเงิน
อ่า
นั่นหมายความว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณจะลงทุนไปทำอะไรปัญหาคุณอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเราสอนให้เขาคิดเองได้
ครับ อืม ครับ
ให้ความรู้พื้นฐานเพื่อให้เขาไปต่อยอดหาความรู้ต่อได้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม อืม
สิ่งที่เราให้เขาไม่ใช่คำตอบแต่เป็นความรู้ทางด้านการเงิน
ครับ ครับผม
ทักษะการเงินที่อยู่กับเขาไปตลอด
อ๋อคือเขาได้เกิดประโยชน์นั่นเองแล้วเขาก็ได้ใช้ด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหนี่คือแนวทางที่โค้ชหนุ่มเดินทางมาจนถึงทุกวันนี้
ใช่ครับแล้วก็ทำต่อเนื่องมาถึงวันนี้เลย
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับนี่คือเพียงแค่ sample เซิร์ฟเท่านั้นนะครับสำหรับเรื่องราวของโค้ชหนุ่มครับ ฉะฉานได้ใจความและก็ตรงประเด็นมากๆเลยแต่ว่าในช่วงหน้าครับน่าสนใจมากเลยครับคุณหนูๆแล้วคุณผู้ชมครับเพราะว่าเรื่องการบริหารการเงินนะครับโอ้โหจุดนี้สำคัญมากคนไทยเป็นหนี้เยอะเหมือนกันแต่จะใช้เงินอย่างไรล่ะที่เรามีก่อให้เกิดผลก่อให้เกิดดอกนะครับมานำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช่ไหมครับผมต้องติดตามกันในช่วงต่อไปกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงสักครู่เดียวนะครับผม
ครับผม
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช วางนโยบายการเปลี่ยนผ่านวงการวิทยุโทรทัศน์ไทย ไปสู่การรับส่งสัญญาณในระบบดิจิตอลเพื่อให้ประชาชนและประเทศชาติได้รับประโยชน์สูงสุด จึงได้จัดทรัพยากรสื่อสารของชาติอย่างโปร่งใส เป็นธรรม ทั่วถึงครอบคลุม ทั้งในด้านการศึกษา วัฒนธรรม ความมั่นคงของชาติ เปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างหลากหลาย อย่างมีคุณภาพและเท่าเทียมกัน
ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กลับมาแล้วนะครับในช่วงที่2ของรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับเรายังคงอยู่กับโค้ชคนเก่งครับโค้ชหนุ่มนั่นเองครับ
ครับ
โค้ชหนุ่มครับคือผมอ่านสคริปต์มาแล้วเจอโอ้ยได้สัมภาษณ์โค้ชทางการเงินที่เก่งระดับประเทศเลยทีเดียว
ครับ ครับ
ก็เลยมีคำถามว่าคือมันมีความจำเป็นไหมที่คนไทยจะต้องรู้ในเรื่องของกระบวนการใช้เงินเรื่องการเงินการบริหารการเงิน
ครับ ครับ
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าทุกคนบนโลกดีกว่า
ครับผม
นะครับเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะคนไทย
ฮะ
นะครับผมว่าเราลองเอา ดูชีวิตตัวเราเองก็ได้นะครับตั้งแต่วันที่เราเกิด
ครับ อืม
ถูกไหมยังไม่เกิดเลยฮะมีค่าใช้จ่ายแล้วถูกไหม
ตั้งแต่คุณแม่ท้อง
ตั้งแต่คุณแม่เขาก็มีค่าใช้จ่าย
ครับ
โตขึ้นมาก็มีค่าใช้จ่าย
ครับ
เรียนหนังสือนะครับยิ่งเด็กยุคนี้เรียนหนังสือนี่ลงทุนกันเป็นล้านถูกไหมกว่าจะเรียนจบ
ใช่ฮะ โอ้เยอะนะฮะ
ทำงานแต่งงานมีครอบครัว
ครับ ครับผม
นะครับแก่
เจ็บป่วย
เจ็บป่วยแม้กระทั่งวันที่เราตาย
โอ้ใช้หมด ก็ตกใจ <laughs> ใช่
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเงินเนี่ยมันอยู่กับเราตลอดชีวิตเลยนะครับประเด็นก็คือว่าอย่างนี้ฮะ
ครับผม อืม
มนุษย์เราเนี่ยเราใช้เวลาในการ เรียนนะครับประมาณ20ปี
ครับผม
หลังจากนั้นเราเรียนจบตอนอายุ20นะครับตอน20ปีแรกเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้เรา
ครับ
แต่พอเราเริ่มทำงานหาเงินได้เองเราหาเงินเองละ
ครับ
เริ่มทำงานตอนอายุ20 แล้วเราเนี่ยหมดเวลาทำงาน
ฮะ ครับ
นะครับไม่ใช่เสียชีวิตนะแต่ว่าไม่ไหวละแก่ละ
ครับ เกษียณ
อายุ 60 20ถึง60เนี่ยเรามีเวลาหาเงินอยู่ประมาณ40ปี
60 40 ปีอ่ะ
แต่ชีวิตเราเนี่ยฮะถ้ามันยืนยาวกว่า60ปี
อืม
อย่างปัจจุบันเนี่ยคนไทยอายุเฉลี่ยประมาณ
ครับผม
70-80 ผมยกตัวอย่างว่าสมมติสัก80แล้วกัน
อ่าฮะ
เราหาเงิน40ปีเพื่อเลี้ยงชีวิตตัวเองตั้งแต่20ถึง80ก็คือ 60ปี
ครับผม อืม อืม
เราหาเงิน40ปีเพื่อเลี้ยงชีวิตตัวเอง60ปี
ครับ อ๋อ
นั่นหมายความว่าเงินที่เราได้มาในแต่ละเดือนแต่ละปีถ้าเราไม่บริหารจัดการมันเนี่ยมันจะไม่เหลือ
มันจะหมดไปเรื่อยๆแหละ
ถูกครับแล้วมันจะไม่พอใช้
ครับ
นะครับถ้าเกิดเอาเป็นสมการคณิตศาสตร์ง่ายๆ
ครับ
ลองเอา60ปีที่ใช้เงินตั้ง
อืม
แล้วหารด้วย40ปีที่หาเงิน
ครับ
เอา60หาร40จะได้ 1.5 นั่นหมายความว่าคิดแบบทื่อๆเลยก็คือว่าคนเราเนี่ยหาเงิน1เดือน
อืม อ๋อ
ต้องเลี้ยงชีวิตได้1เดือนครึ่ง
อืมครับ
1เดือนเลี้ยงชีวิตได้1เดือนครึ่ง
หนึ่งเดือนใช้เลี้ยงชีวิตได้หนึ่งเดือนครึ่ง
ความหมายคือเงินเดือน1เดือนตอนนี้เราใช้ได้เดือนครึ่งไหม
อ๋อ เข้าใจละ
ถูกไหมหรือว่ามันกลับกันครึ่งเดือน
เออเออ ผมว่ามันจะหมดไปก่อน
ใช่ไหม
มันจะหมดไปก่อนนะส่วนใหญ่
เพราะฉะนั้น1เดือนต้องใช้ได้เดือนครึ่ง
ครับผม
และอันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงศัตรูของการเงินตัวสำคัญก็คือเงินเฟ้อ
อ่า
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นยิ่งเราเจอเงินเฟ้อเข้าไปเงินที่เราเก็บไว้วันนี้100บาทอีก10 ปีก็ไม่ถึงใช่ครับ
ครับ ค่ามันลดลง อืม
วิธีเข้าใจเงินเฟ้อง่ายๆคือดูจากก๋วยเตี๋ยว
แพงขึ้น
แพงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ถูกไหมฮะ100บาทเราซื้อก๋วยเตี๋ยวได้น้อยลง
ครับ
เพราะฉะนั้นเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราทุกๆวัน
ครับผม
เกี่ยวข้องกับชีวิตเราตั้งแต่เกิดจนวันตาย
ครับ
แต่ที่แย่ก็คือว่า ไม่มีใครสอนเรื่องเงินให้เรา
อืมจริง
นึกออกไหมฮะ
ครับ
ตั้งแต่เราเรียนชั้นอนุบาลประถมมัธยมจนจบมหาวิทยาลัยไม่มีใครสอนเลย
ครับ
เราถูกสอนเหมือนกันหมดเลยว่าตั้งใจเรียนนะ
อืม
โตขึ้นไปจะได้มีงานดีๆทำจะได้มีเงินเดือนดีๆ
ครับแค่นั้น แค่นั้น
ถูกไหมฮะปลายทางของการเรียนเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเพื่อจะได้มีเงินเดือน
ฮะ จะได้เงินเดือนดีๆ
ใช่
ครับ
แล้วคำถามคือแล้วเราสอนกันไหมว่าเงินต้องบริหารยังไง ถูกไหมฮะแม้กระทั่งเรื่องที่ผมคิดว่ามันควรจะบรรจุในหลักสูตรการศึกษาอย่างเช่นเรื่องของภาษี
ไม่อ่ะ ไม่ เอาเหรอฮะ
เราไม่สอนคนไทยเลยว่าภาษีคิดยังไง
ผมยังคิดไม่เป็น
ถูกไหมฮะเสร็จแล้วเราก็บอกว่า
<laughs> ทุกวันนี้
ถ้าคุณเรียนจบออกมาแล้วทำงานมีรายได้คุณต้องเสียภาษีแล้วพอเราจ่ายไม่ครบหรือมายื่นผิดก็บอกว่าต้องถูกปรับ
ครับ เออ เออ โดนอีก
แพงมากนะครับปีละประมาณ 18%
ใช่ฮะย้อนหลังด้วยโอ้โห อันนี้คนไทยไม่รู้เยอะมาก
แพง คนไทยไม่รู้คนไทยไม่รู้คำถามคือสอนให้ผมหาเงินสอนให้ผมมีความรู้เพื่อให้ผมหาเงินได้แล้วทำไมไม่สอนผม
ครับ อืม
ว่าผมต้องเสียภาษียังไงแต่พอผมทำผิดพวกก็บอกไม่ได้มันเป็นกฎหมาย
อืม คุณโดนแน่นอน
บอกจะบอกว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้
เออ <laughs> มันเป็นอย่างนี้จริงๆ
นี่คือแค่เรื่องเดียว
ครับ
นะครับแล้วยกอีกตัวอย่างหนึ่งอย่างที่เห็นก็คืออย่างเมื่อกี้บอกว่าเรามีเวลาทำงานเนี่ยหาเงินเลี้ยงชีวิต40ปี
ครับ
เพื่อจะเอาเงินไปเลี้ยงชีวิตเนี่ย60 ปี
60 ปีอืม
คำถามคือถ้า1เดือนต้องใช้ได้เดือนครึ่งเก็บเงินหมายความว่าเดือนเดือนหนึ่งเราต้องเก็บได้ประมาณ 30% ของรายได้
อืมอืมอืม
ซึ่งไม่ไหวฮะคนส่วนใหญ่ทำไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นมันต้องมีเครื่องมือตัวหนึ่งเข้ามาช่วยก็คือการลงทุน
ทำไม่ได้ฮะ ครับ อ๋อ
ถูกไหมฮะ
ระบบของการลงทุน
ใช่ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยง่ายมากเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยสูง
ครับ อืม
ฝากออมทรัพย์ 7% ฝากประจำ 10% สมัยก่อนฮะ
เมื่อก่อนนะได้นะ เดี๋ยวนี้นี่โอ้โหทำมากเลย
เดี๋ยวนี้มันกลับด้านกัน
ครับผม
ออมทรัพย์เหลือจาก7เหลือ 0.7 ถูกไหมฮะ
โอ้โห เท่าตัว 10 เท่าเออ
ครับแล้วมัน แพ้เงินเฟ้อเพราะฉะนั้น
ครับ
คนยุคใหม่ไม่รู้เรื่องการใช้จ่ายไม่ได้
ครับผม
ไม่รู้เรื่องการหารายได้ให้เหมาะกับตัวเองไม่ได้
ครับ
ไม่รู้เรื่องการออมไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้เรื่องการลงทุนไม่ได้4 อย่างนี้ต้องมีครบ
โอ้ แหมฟังแล้วเครียดแทนนะผมเองก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
<laughs> ตอนนี้ใครจะไปเครียดนะ
ใช่ใช่ผมไม่รู้เลยคือแบบว่ามันจริงแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้น
ครับ ใช่ครับใช่ครับมันไม่ใช่แค่หารายได้อย่างเดียวเราถูกสอนว่าหาเงินเยอะๆแล้วเดี๋ยวก็จะรวยแต่จริงๆไม่ใช่
อืม
คือความมั่งคั่งเนี่ยมันเริ่มต้นที่การใช้จ่ายไม่ใช่เงินที่หาได้
ถูกเลย
ครับผมเพราะฉะนั้นผมโค้ชชิ่งเนี่ยผมเจอเลยว่า
ใช่
คนบางคนเนี่ยเงินเดือน 20,000 นิดๆเองฮะแต่มีเงินเก็บสิ้นเดือนมีเก็บ
ฮะ
5,000 แต่คนหนึ่งหาเงินได้100,000สิ้นเดือนไม่เหลือเลยแต่ใช้เกิน
นี่ไง <laughs> ผมเนี่ยแหละไม่เหลือใช้อย่างเดียวใช้อย่างเดียวเลยครับ
สิ้นเดือนใช้เกินอีก นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นความมั่งคั่งมันเป็นเรื่องของการสะสมเป็นเรื่องของการสั่งสม
อื
และมันเป็นเรื่องของการใช้เวลาด้วยเพราะฉะนั้นคนที่แม้จะหาได้เยอะแต่ว่าเราไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินเหลือเลยเนี่ย
ม ครับ ฮะ ครับ
มันเหมือนกับคนที่พยายามจะตักน้ำด้วยถังที่รั่ว
โอ้วิพูดเห็นภาพครับโค้ชหนุ่ม
วิทย์ให้แรงตักให้แรงยังไงมันก็เป็นไงฮะมันก็ร่วหมดนะกับคนที่เขามีขันใบเล็กๆแต่เขาตักแล้วเขาได้เต็มขันตลอด
ครับ รั่วหมดัฮะ อืมทีละนิดไปเรื่อยแต่ได้แน่นอน
ครับ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ4เรื่องที่คนไทยจะต้องรู้นะครับแล้วผมว่าขาดไปไม่ได้เป็นทักษะชีวิต1การหารายได้ 2การบริหารการใช้จ่าย3การออมแล้วก็4 คือเรื่องการลงทุน
ครับ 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 อืม
ตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องสอนคนไทยใช่ครับใช่ครับ
สำคัญที่สุดใช่ไหมครับโหผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงมีคำถามพอฟังโค้ชหนุ่มแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าโอ้โหคำถามเป็นร้อยๆเนี่ยเกิดขึ้นมาแน่นอนเลยนะครับผมเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆแล้วก็อยากจะรู้จริงๆครับว่ามันมีอะไรมากมายไปกว่านี้หรือเปล่าต้องติดตามกันในช่วงหน้าเพิ่งช่วงหน้าเนี่ยนะครับผมต้องขอบอกว่าคนที่สนใจในเรื่องของการเงิน
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวรู้ลึกรู้จริงแน่นอนเดี๋ยวกลับมาเนี่ยเดี๋ยวโค้ชหนุ่มนะครับจะมาสรุปให้ฟังครับว่าการที่จะทำเงินให้มันต่อขึ้นไปได้เป็นผลกำไรนะครับในการนำมาใช้เนี่ยมันมีวิธีอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายของฝันให้ไกลไปให้ถึงสักครู่เดียวนะครับ
ครับผม ครับ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับเทเป้ยังคงอยู่กับโค้ชหนุ่มในช่วงสุดท้ายนี้ครับอยากให้โค้ชหนุ่มช่วยแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าคุณหนูๆที่กำลังดูรายการของเราอยู่
ครับ
แนะนำแนวทางการแก้ไขปัญหาในการใช้เงินแล้วก็จุดมุ่งหมายสูงสุดว่าเราต้องตั้งเป้าไว้และจะทำยังไงให้ไปให้ถึงได้ในเรื่องของการบริหารการเงินและทำเงินให้เกิดดอกเกิดผลครับ
ครับ ได้ครับ ครับต้องบอกอย่างนี้ว่าปัญหาใหญ่ๆของคนไทยนะฮะซึ่งหลังไมค์มาคุยกับผมเนี่ย
ครับ
ก็ถ้าให้ผมแบ่งจริงๆเนี่ยหลักๆ2เรื่อง
อืม
นะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องหนี้สิน
โอ้เยอะล่ะ
อันนี้เรื่องใหญ่โตที่สุดนะฮะคือถ้าเป็นเรื่องหนี้สินเนี่ยผม
ครับผม
เรียกว่าผมบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าตอนนี้สังคมมันเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับการตลาดการอะไรต่างๆมันชวนให้เราใช้เงินหมดเลย
ครับ อืมจริง
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆหลักคิดของคนสมัยก่อนซึ่งมันง่ายมากก็คือใช้ให้น้อยกว่าที่หาได้
อ่า
อันนี้มันเป็น concept เบื้องต้นธรรมดาเลย
ดู basic แต่มันเห็นผลใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็หัดรู้จักอดทนที่จะรอได้
อืม
นะครับซึ่งถ้ากลับไปมองจริงก็คือแนวคิดของแนวพระราชดำรัสของในหลวงเราเนี่ยแหละ
ครับผม
เศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งแปลความออกมาก็คือเหมือนกับรู้จักพอประมาณ
อ่าฮะ อืม
ถูกไหมฮะรู้ตัวว่าอันไหนเราไหวอันไหนเราไม่ไหว
ครับ
มีเหตุมีผลในการใช้จ่าย
ครับ
แล้วก็มีภูมิคุ้มกันก็คือหัดคิดถึงวันข้างหน้า
อืม อ
นะครับผืมว่า
ม
คีย์ต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับคือสิ่งที่อยากจะบอกคนไทยในการที่จะบริหารจัดการให้ชีวิตไม่เป็นหนี้ก็คือ การใช้จ่ายของเราในวันนี้คือตัวกำหนดชีวิตของเราในอีก 20-30 ปีข้างหน้า
อืม
วันนี้เราใช้จ่ายยังไง
ครับ
วันข้างหน้าเราก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ สิ่งที่มันเห็นชัดเจนก็คือเรื่องของการอดทน รอนะครับสมัยนี้เรามีเครดิตสมัยนี้เรามีเงินกู้เรามีเงินด่วนเราอยากได้อะไรเราก็ได้กัน
โอ้โห หนี้ทั้งนั้นเลยฮะ <laughs> เอาเงินอนาคตมาใช้หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นมันหายไปก็คืออย่างตอนนี้กำลังจะทำเรื่องค้นหาติดตามอยู่คือกระปุกออมสิน
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยสอนให้ถูกไหมฮะเด็กๆยุคใหม่ไม่ได้ถูกสอนให้หากระปุกออมสินหรือว่าเก็บออมเงินหรือแม้กระทั่งอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราไม่ค่อยเก็บตังค์
ไม่มีครับไม่มีนะฮะ น้อยมากครับ ใช่ใช่
วันนี้ยังไม่พร้อมก็ค่อยๆเก็บตังค์ซื้อ
ครับเรารูดเลยครับ
ถูกไหมฮะ มันเร็วกว่าถูกไหมแล้วเดี๋ยวค่อยไปคิดเอา
<laughs> มันเร็ว ได้ดั่งใจ
แล้วเดี๋ยวมันก็ไปสะสมอยู่ในใบแจ้งหนี้
นั่นก็คือพ่อหางหมูนั่นแหละ
ใช่เพราะฉะนั้นการจัดการเรื่องหนี้เนี่ยง่ายมากที่สุดก็คือการรู้จักตัวเอง
ครับครับ อื ม
ถูกไหมฮะเข้าใจตัวเองว่าอันนี้เราพร้อม
ครับ
เราก็ใช้อันนี้เราไม่พร้อมเราก็
อดทน
ใช่เราไม่จำเป็นต้องไปสร้างภาระ
ครับ
นะครับบางทีมันเป็นหน้าตาของเราแค่ช่วงเวลาเดียว
แป๊บเดียวเท่านั้นเอง
อยากจะมีรถขับไปแวะให้เพื่อนเห็นว่าเรามีรถถูกไหมฮะแต่เพื่อนเห็นเราแค่นั้นแหละฮะแป๊บเดียว
โอ้เท่เท่เท่แต่เป็นหนี้ ใช่ <laughs> ถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหมฮะไม่
แล้วก็เป็นหนี้ไปโอ้โหเป็น 10ปีเลย
แล้วเป็นหนี้ฮะสุดท้ายจอดอยู่ที่บ้านนี่ไม่กล้าขับออกไป
กุมขมับแล้วจ่ายเอาอะไรจ่ายเนี่ย
ถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องหนี้อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้น
อ๋อจริงนะฮะ จริง
การรู้จักตัวเอง
อืม
หาผมว่าหาให้เจอว่าแบบไหนคือความสุขของเราอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่แล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาที่กำลังจะเห็นได้ชัดมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าสังคมไทยกำลังเข้าสู่วัยเกษียณ
ครับ
วัยของคนที่ผู้สูงอายุนะครับก็คือใช่ครับคือเรื่องของการไม่มีเงินในตอน
เยอะขึ้น บั้นปลายใช่ไหมครับ
เลิกทำงานใช่ครับใช่ครับ
เพราะไม่มีเงินเก็บ
ใช่ครับตอนนี้สถิติเนี่ยถ้าเป็นสถิติของสำนักงานสถิติแห่งชาติก็คือคนไทยที่เก็บเงินสะสมพอกินอยู่ใช้จ่ายหลังเกษียณจนตายได้มีอยู่ 3%
โอ้ยต่ำนะครับเนี่ยต่ำมาก
ต่ำมากครับ ต่ำมากในขณะที่อีก 60% พึ่งพาการเลี้ยงดูจากลูกหลาน
ลูกๆอืม
ซึ่งผมเชื่อว่าในอนาคตจะยากขึ้น
อืม
เพราะลูกหลานก็เอาตัวเองแทบจะไม่รอดนะครับในขณะที่อีก
จริงครับจริง
20 กว่าเปอร์เซ็นต์ต้องกลับไปทำงาน
โหนี่เป็นตัวเลขที่น่ากลัว
คืออยู่ทำงานไม่ได้
ฮะฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของเกษียณก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งทั้งที่จริงแล้วเนี่ยมันสามารถแก้ได้ง่ายๆนะครับ
ครับ คือ
คือหลักคิดของผมเวลาผมสอนลูกศิษย์ก็คือจงวางแผนเกษียณ
อ
ตั้งแต่วันืแรกที่เริ่มทำงาน
ม โหตอนนี้ทำงานมา30 ปีแล้ว <laughs> เริ่มได้ไหม
ได้ยังทันอยู่
ยังเริ่มทันใช่ไหมเออ
แต่ว่าอาจจะยากหน่อยถ้าเหมือนกับปีนเขาก็คือถ้าเป็นเริ่มตั้งแต่เด็กๆก็เหมือนกับค่อยๆเดินจากตีนเขาขึ้นไปบนภูเขาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเริ่มอายุมากขึ้นก็อาจจะเหนื่อยขึ้นหน่อยต้องใช้เงินที่มากขึ้นหน่อย
ครับผม ขึ้นไปบน พร้อม สภาพมันหนักแล้ว
ใช่ครับใช่ครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะผมไปสอนผมไปบรรยายผมจะบอกเสมอว่าสมมุติว่าถ้าคุณเก็บเงินได้นะครับ
อืมอืม
เดือนละ
ครับ
3,000 ตั้งแต่วันแรกที่ทำงานไปจนถึงวันเกษียณนะฮะ
ครับ
วันละ 3,000 ไม่ต้องเพิ่มนะไม่ต้องเพิ่ม 3,000 จะมีเงินเดือนมากแค่ไหนก็เก็บ
เอาเท่าเดิมนี่แหละ ครับ
3,000 นะครับแล้วก็เอาไปลงทุนในที่ที่ถูกต้องหรือที่ที่รู้จักหน่อยที่ที่มันเกิดประโยชน์อย่างเมืองไทยเนี่ยกองทุนดีๆที่ทำผลตอบแทนเฉลี่ย
ครับ
โดยประมาณ 10% ต่อปีนี่มีเยอะแยะ
อืมอืม
3,000 10% ต่อปีเก็บตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้นทำงานตอนเกษียณคุณมี10
อืม
ล้านทุกคน
เฮ้ยเป็นเล่นไปเหรอครับ
จริงๆมันเป็นเรื่องธรรมดาฮะ
จริงๆเหรอครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่พอพูดสูตรอย่างนี้ปุ๊บมันดูง่าย
10 ล้านนะฮะ
10 ล้านครับ
โอ้โหคือมันเกิดดอกเกิดผลแน่นอน
ใช่แต่พอพูดอย่างนี้ปุ๊บดูง่ายแต่จริงๆแล้วมันต้องใช้วินัยที่สูงมาก
อืมจริง
ถูกไหมฮะ
จริงฮะ
ทำยังไงให้เรา เหลือเงินเก็บสะสมได้ทุกเดือน
ครับ อื
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือ2เรื่องใหญ่ๆเกษียณไม่มีเงินกับเรื่องของหนี้สินซึ่งพอมองกลับไปที่วิธีการแก้มันแก้ง่ายๆพื้นๆควบคุมบริหารจัดการตัวเองให้ดีเห็นไหมเริ่มต้นที่รายจ่ายเลย
ม ครับ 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 ฮะ
ถ้าบริหารรายจ่ายดีมีเงินเหลือแล้วก็เอาเงินเหลือนั้นวางแผนเกษียณตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้นทำงาน
อ่า
สะสมทุกเดือนทุกเดือน
เก็บไปได้
ใช่ครับเพราะฉะนั้นความรู้ทางด้านการเงินมันเป็นแค่เรื่องง่ายๆ
ครับ
ขอให้รู้และมีวินัยทำตามมันไปตลอด
ครับ
ชีวิตก็ง่ายแล้ว
โหสุดยอดมากเลยนะครับผมที่ฟังไปเนี่ยจริงๆแล้ว
ครับ
ผมไม่อยากให้หมดเวลาด้วย
ครับ
เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเวลาของเราหมดแล้วแต่ว่ายังไม่หมดจริงๆสำหรับโค้ชหนุ่มของเราในอาทิตย์หน้านะครับคุณผู้ชมคุณหนูๆที่กำลังชมอยู่มีข่าวดีคือโค้ชหนุ่มยังกลับมา
ครับผม ครับ ครับ
ร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็มาแนะนำในเรื่องของการบริหารทางการเงินอีกแน่นอนนะครับถ้ายังไงนะครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับในอาทิตย์หน้ากับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับวันนี้ผมแล้วก็โค้ชหนุ่มก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีนะครับ
วันนี้หลายๆคนก็คงเห็นภาพฝันชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมนะครับ เริ่มออกเดินทางหาฝันกัน แล้วเราก็จะไปถึงฝันนั้นครับ
ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง